โอ้ พี่
2.6กับ2.8ใช่ไหม
ใช่ อันนี้พี่เขา
รวมเป็น 5โล 4
ห่อสวย
ห่อสวย อ๋อ ได้ได้ได้
1512ค่ะพี่
โอ้ขอบคุณครับ สวยจริง
เอาสองลูกนี้ไปก่อนเนาะ
ขอกินก่อน
ลูกแรกชิมก่อนเลยเนาะ
ต้องอร่อยนะ
ต้องอร่อยนะคู่นี้ต้องอร่อย
อร่อย อ๋อให้เออ
ฝากหน่อยแล้วบ
ป้าป่าให้ป้าป่า
อกกุมารทองว่าเจ๊ให้ลูกนี้อร่อย
อ๋อ กุมาร กุมารทองกุมารทอง
บอกกุมารนะ
บอกอร่อยอร่อยลูกค้า
ไม่อร่อยนี่พลาดตั้ง
จิจากลูกนะ
หลายลูกนะ สี่ห้าลูก
ห้าลูกนะครับคิวเนี้ย
ฝั่งนี้ได้ค่ะพี่
สั่งได้เลยครับ
มันหลายลูกค่ะ
โอ้ มาเตอร์ป๊าด ช็อตเด็ด
แล้วก็เอาห่างลูกหนึ่งครับ
มาเจอช็อตเด็ดอีกครับผมกับร้านทุเรียนร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะครับผม
ได้ครับ
บริหารงานโดย เสียเบียร์กับเจ๊ป๊อปมาเองเลยวันนี้ ทุเรียนหมอนทองระยองครับผมรุ่นสุดท้ายแล้วเนี่ยแบบนี้ก็สวยๆนะ
ไปครับพี่
โอ้โห
หวานเยอะไหมพี่
สุดยอด
หวาน
ถ้าสุกจะหวานเยอะ
เนาะ อันนี้เป็นเนื้อแบบไหนครับเนี่ย
พอดีทานครับลูกนี้
อ๋อพอดีทาน
3 โล 6,800 บาท
มันนี่ร้อยจากบาทครับ
28ครับพี่
280 บาทนะครับ อัปเดต พิกัดซอยมิตรทีนถนนราชพัฒนา 24 เหมือนเดิมนะครับ
นี่บอกลูกสองเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ มาเจอช็อตนี้พอดี สองลูก เฮ้ย ไม่ใช่ห้าลูกสิ
อันนี้ลูกสองจะห่างกับลูกแรกนิดนึงครับพี่
ลูกสอง เป็น
ถ้าลูกสองหามแล้วงั้นลูกอันอีกลูกหนึ่งเอาแบบลูกแรกก็ได้ครับ
พอดีทานแบบลูกแรกนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
บอกกันสองคนเลยพร้อมกัน
เราสั่งสั่งได้ไปประจำโรงแรมป่ะ มันมีไปไหน จะไปไหนอีก
ร้านจะเป็น
อู้ บ่หามได้เนี่ยพอดีเลยครับเนี่ยเนาะหนุ่มไหนล่ะ นี่ครับ FC บอกว่าพ่อค้าคนนี้ปอกทุเรียนสวย
ที่ว่ามันจะห้ามมันก็ลูกแรกน้อยหนึ่งพี่
สวยจริง อ๋ออ๋อครับครับครับ
จะห้ามก็ลูกพี่เลย
ลูกแรกมันจะเป็นพอดีทานเหรอ เนี่ยเป็นมันๆขอบคุณครับ ฝั่งนู้นเฮียโจก็ปอกให้ลูกค้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
แล้วแต่ ตามศรัทธาจ้ะ เหมือนวัดอะเกี่ยวว่าถ้าตามศรัทธาเนี่ยแต่เข้าใจปะ มีกี่บาทก็มีกี่บาทก็แลกกันวัด สาม
ปังเวอร์ ปังเวอร์
แข็งครับ
แกงห้าม
อย่างครับพี่
นุ่มใน นิดนิด ไป เปิดทุกวันนะครับผมกับร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจ
พี่บ่าวเจ้าถือไว้เดี๋ยวเจ้าจองไว้เด้อบ่ทันเด้อ
บุ๋ยสิเบิ้งเป็นเดียว <laughs>
ครับ
ตัวลูกค้าลุมแล้ว
อันนี้2 โล 3พี่
ครับผม
2 กิโล 3เปลือกย่างบางเลยเอาลูกนี้เอา
26 28 23
เปลือกก็บางอยู่ พูดนะ จะอ่อน ครับ สวยๆขอบคุณครับ
7 โล 7อันนี้กล่องหนึ่งลูกหนึ่งหรือว่าปนกัน
กล่องละลูกค่ะ แยกลูกให้ค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้
อันนี้นิ่มกว่าลูกสองไหม
ลูกนี้
ต้องลองชิมพี่ชิมไหม
ไม่เอาแล้วครับกินแล้ว
เผื่อไม่อร่อยนะพี่
ไม่อร่อยเป็นได้เหรอ
ลอง ลองไหม
ไม่เอาเลยครับ
ทำไม
ดูแล้วโอเคอยู่สีก็เหมือนกัน
เหลืองใช่ครับ
แล้วแบบไหนดีคะ
สุดยอดแล้ว 2โล 3
กินปิ้งมาแล้วเมื่อกี้
บอกให้ลูกค้าชิมอร่อยอร่อยจะได้เอาเพิ่ม
ครับ จะได้เอาเพิ่มอีก <laughs> เนี่ย
เอาเพิ่มอีกค่ะคุณพี่
ไอ้ ป้าป๋าลงมาเองแล้วทีเนี้ย
ยังไม่เข้ารอบก่อนเลย
<laughs> แกลงมาดูเองเลย เออ อ๋อ
ลุงลงมาเองแล้ว
อ๋อ อ๋อแกอยากลงมาดู
จะได้กินรส 280เปาเอง อ๋อเปาเฉย
แกอยากเดินลงมาดูครับ
ปกติแกจะมาซื้ออย่างใช่ไหมพี่
เนี่ยจะต้องตั้งอยู่นะไม่ต้องจะมาเลือกเอง
ครับหน้าโลตัสนะ
ครับ
อ๋อ
7 โล 7
ค่ะ
แกบอกว่าแต่ก่อนเห็นขายอยู่นู่นใช่ใช่แต่ก่อนเซเบียขายอยู่นู่นนะครับ
สองลูก
เพิ่มอีกไหม
<laughs>
มาจ้างอีกลูกไหม
ซื้อไปแล้วค่ะ แล้วสวยนะคะ
อ่ะใช่
โอนให้ก่อนแล้วกัน
เอาอีกหนึ่งลูกจัดไปเลยนู่น เตรียมพับใส่กล่องให้ลูกค้าสวยๆนะผม
ค่ะ
แบบ ส่งต่างจังหวัดก็มีนะผมทักไปที่ แฟนเพจ ร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะครับผม เราไปสั่งพิมพ์ชื่อที่อยู่นะผมพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับ
นั่นลูกแรก
ครับผม
ให้แอดมินให้เจ๊ป๊อป
ลูกได้น้อยเพราะว่ากินแล้วอุ่น
เช็ค
อันนี้ลูกสองที่ว่า
<laughs> จีน
อ่า
สวยๆนะครับ3ลูกนะเชียวเนี้ย
ชอบเนื้อลูกสองมากกว่านะ
ไม่ธรรมดา
หวานไม่มากค่ะพี่จะมันเยอะ
นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด Subscribe ด้วยนะครับในช่อง YouTube บ่าวนิพลไปกินไปเที่ยวแล้วก็ ในแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนผม กับร้านทุเรียนร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะครับผมพิกัดซอยมิตรทีนถนนราชพัฒนา 24 นะครับผม ขายอยู่หน้าร้าน นี่เลย อะไรเอ่ย ร้านสะดวกซื้อนะครับ เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ